สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขออนุญาต คุณสรรชัยทอล์กนะครับเพจดังนะเพจนี้เป็นเพจที่ดีครับเป็นเพจที่นำเรื่องราวของศิลปินหมอลำนะครับทุกทั่ววงการมาแชร์มาเล่าต่อกันนะครับ แล้วทางคุณสรรชัยนะครับเจ้าของเพจเนี่ย ก็เป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีด้วยนะฮะ ล่าสุดเนี่ยก็ได้กล่าวนะครับถึงน้องตุ้ยชินวันนะฮะ ชื่อค่อนข้างยาวนะครับ <laughs> นะ คือทางคุณสรรชัยนะครับก็ได้กล่าวว่าถ้าสรรชัยได้ยาก ยากแต่เกิบฮอดหัวนะ <laughs> นะครับคิ้วจริงๆนะทีแรกนึกว่าเขียนนะครับคิ้วเนี่ยประเด็นก็คือคิ้วของน้องมีความเข้มนะคิ้วจริงนะครับไม่ใช่เขียนนะ บางคนก็บอกว่าทีแรกนึกว่าเขียนตุ้ยชินวันรัตนสินนะครับ ก็เป็นเยาวชนที่กำลังมาแรง แล้วก็เป็นอะไรที่ดูแล้วมันเข้ากับวัยเนาะตามที่เราเห็นในภาพเลยนะครับ หลายคนก็กล่าวนะครับ โดนน้องตกแหละทรงนี้ <laughs> บางท่านก็บอกว่าเด็กคนนี้มีแววดังเป็นพระเอกละครได้สบายบอกลุงใหญ่สร้างหนังแล้วดึงน้องตุ้ยกับน้องปลื้มเป็นพระเอกก็สิดี คนนี้แหละที่จะทำให้รัตนศิลป์กลับมายืนหนึ่งได้อย่างเต็มปากแต่ไม่ใช่ปีหรือ2ปีนี้เพราะบางอย่างต้องรอเวลานะครับบางท่านก็บอกหน้าตามีเสน่ห์มากๆเลยหน้าตาน้องเขาหล่อครับหน้าตาเขาน่ารักนะ ตาน้อยหล่อคักใหญ่ขึ้นมาแห้งหล่อเตรียมมาลัยแล้วครับนะแม่มักแม่จ้างนะบางคนก็ชอบแม่ยกบางคนเนี่ยก็ชอบนะเขาเห็นเยาวชนที่ขยันอดทนแล้วก็มีความสามารถแบบนี้นะครับแม่ยกเปสักนิดนึงเหอะนะเอาเปสักหน่อยค่อยๆทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวก็นะได้พวงมาลัยเยอะเรียกว่ามาลัยน้ำใจนะครับสะสมเล็กสะสมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็พร้อมกับความสามารถที่เรามีอาศัยเก็บเกี่ยวประสบการณ์รับรองครับปี2ปีเนี่ยดัง บอกเลยนะฮะทาง คุณสรรชัยทอล์กนะครับนะ ก็บอกกับน้องนะฮะว่า เรียกลุงเลยเหรอ <laughs> เพราะอะไรครับเพราะว่าทาง น้องตุ้ยเนี่ยก็ได้เห็นคุณสรรชัยนะครับ โพสต์ลงนะฮะโพสต์รูปน้องลง น้องก็มารยาทดีมากๆเลยนะครับคือน้องตุ้ยเนี่ยเข้ามากราบขอบพระคุณลุงสรรชัยเลยนะฮะเรียกลุงเลยนะฮะนะครับโดยน้อง ชินวันนะครับหรือน้องตุ้ย ที่เป็นประเด็นนะฮะเข้ามากราบขอบคุณตุ้ยกราบขอบพระคุณลุงสัญชัยและพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ให้กำลังใจตุ้ยหลายๆอย่างสำหรับตุ้ยอาจจะไม่พร้อมสมบูรณ์แต่ตุ้ยจะพยายามฝึกและแก้ไขให้ดีขึ้นนะครับตุ้ยกราบขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจครับผมนะทางด้านคุณสัญชัยท้อก็กล่าวนะครับว่าลุงพูดเบาๆก็เจ็บ <laughs> นะครับ ใครเรียกแอดดิวว่าลุงแอดดิวก็ไม่ค่อยโอนะเพราะว่าคือยังไงอะเรายังไม่แก่ขนาดนั้นหรือเปล่า <laughs> นะครับแต่แหมเป็นการแหย่เล่นเนาะไม่เป็นไรหรอกถ้าบางคนเขามาด้วยเจตนาดีเราก็รับไปเถอะนะครับ ส่วนน้องตุ้ยเนี่ยนะครับเขาก็เป็นวัยที่สามารถจะเรียก คุณลุงได้นะเพราะว่าน้องเป็นเยาวชนอยู่นะครับนะเรียกแอดดิวว่าลุงเรียกทางคุณสัญชัยว่าลุงนะครับก็ตามสบายเลยนะเอาที่น้องสบายใจถ้าน้องเป็นคนดีน้องเป็นคนขยันนะครับใครๆก็น้อมรับในสิ่งที่น้องจะเรียกนะฮะเท่ากับว่าน้องมีเจตนาที่ดีแล้วก็เคารพนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเราก็เป็นกำลังใจนะฮะเนี่ย แฟนคลับนะทางเพจดังนะครับเพจของ คุณสัญชัยทอล์กนะครับก็เข้ามานะครับรายการทีวีกำลังหาเวลาติดต่อรับเชิญไปออกรายการอยู่ครับเห็นไหมฮะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปรับรองครับมันจะค่อยๆไต่เต้าค่อยๆไปตาม step ไปตาม next step ไปตามกราฟของเขานะไปตามช่วงเวลา หลายคนนะครับก็ มาแสดงเป็นเจ้าของแล้วนะจ๊ะอันนี้ก็ขำๆนะครับอย่ามาแตะแฟนหนูนะอีคนนี้ของหนู <laughs> น่ารักมากๆจ้าสวัสดีครับผมคิ้วโก่งเป็นวงพระจันทร์บ่ต้องเสริมเติมแต่งจมูกก็โอเคหน้าตาสมบูรณ์แบบครบถ้วนครับนะคิ้วโก่งเลยเป็นวงพระจันทร์ก็คือคิ้วมีราศีมีเสน่ห์นะน้องตุ้ยนะครับบางท่านก็บอกว่าหลานตุ้ยคนหล่อน่ารักกำลังใจให้เกินร้อยเกินล้านเลยครับผมสู้ๆนะแล้วก็วันที่16นี้เจ้าต้องไปพิสูจน์แล้วละจ้านะครับแล้วก็แฮชแท็กสัญชัยทองนะครับก็ต้องขอบคุณเพจ คุณสัญชัยด้วยที่มีเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับหมอลำไม่ว่าจะเป็นหมอลำวงอื่นๆนะครับแต่วันนี้ก็ ขอกล่าวเรื่องของรัตนศิลป์อินทไทยราชละกันนะครับเพราะว่า คุณสัญชัยเนี่ยเขาก็ได้หยิบจับทุกวงการมารันหมดเลยนะฮะ มีการบอกกล่าวสู่ต่อๆกันนะครับกับเรื่องของการอัปเดต story อัปเดต ศิลปินนะครับก็ถือว่าปังจริงๆกับเพจนี้แล้วก็ปังมากๆในศิลปินคนนี้ด้วยนะครับอย่างน้องตุ้ยชินวัน จับตามองนะครับรอดูได้เลยว่าน้องไปไกลแน่นอนนะฮะวันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ